มาครับมื้อนี้อุ้ยฟ้าวจะกินไอ้หมูยอมื้อนั้นไปซื้อหมูยอมาจากพี่ยาคนลุม
ร้านพี่ยาคนลุม
ไอ้จักบาทอ้วนนี่ อันละสามสิบนี่ล่ะสามสิบสี่สิบนี่ล่ะ
หก สองเราซื้อมาสองอันหกสิบบาท
เออเออจักบาทกระทั่งมัน พี่ มันหอม มื้อนั้นไปยืมซิม เบิดเกือบมันทอนหนึ่ง อืมก็เลยไม่อยากมาเฮ็ดยำ อืม เหลืออยู่หน่อยหนึงก็ใส่เห็นเบิดเลยครับ อันนี้ ลวกไว้แล้วผักกะพันไว้แล้ว บักนาวก็ใส่แล้วอิหยังก็ใส่แล้วเครื่องยำก็ใส่แล้ว เดี๋ยวสิซิมก่อน ซิมในครกคาครก โอ้ย จวดเลยพี่น้องแซ่บ อืม ไปหาซื้อเอาเด้อครับไอ้พี่ยำคนลุมเอ้ยพี่ยาคนลุมถือคักไอ้หมูยงหมูยออิหยังหลายอย่างถือพี่
อันนี้สองอันหกสิบบาทก็เท่ากับว่าอันละสามสิบ
สองอันหกสิบบาทแท่งละสามสิบบาท
อืม
หอมคือยังหมูยออุบลนี่เนาะ โอ้ยได้การเลยพี่น้องได้การเลย อืมน้ำยำบานเข้ากันครับ น้ำยำน้ำปลาแดก เข้ากันครับพี่ อันนี้ผมปรุงไว้แล้วพี่นัวครับพี่พี่เบิ่ง ซิมกันบัดซิมได้บัด ซิมได้บัดเอาหนึ่งสอง อืม แซ่บ เนาะ นี่แหละครับ เพีย เนาะ กินสองคนซ้ำนี่ล่ะ ไม่ไปเอากินหลายพี่ครับแล้วครับ ยำหมูยอ เอา เมนูยังไงแซ่บเหมือนกันครับพี่น้องครับไป